ใครตายคนแรกทั้งตานะ
เป็นเกย์
โอ้ยให้กูโดนยิง
เอ้ยวิวตายคนแรกวิวตายคนแรก คิดอะไรดีนะวิว
ว่าไง
เปลี่ยนคลิกซ้ายคลิกขวามึงซะ
โอ้ยโอเค ของกูต้องจุก
มึงดูปืนกูก่อนวิว
อุ้ยมันตายมันตายต้องจุกรอ
แฟงแฟงแฟง
ไอ้เหี้ยแล้ว ตาย เข้ามาแล้วเข้ามา
เอ้ยมันบินไปด้านขวาแล้ว
มันตายแล้ว มันอยู่นี่มันอยู่นี่ เข้าวาง โอ้คลิกซ้ายอีกแล้วส้มอยู่คลิกขวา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 เท่ากับคลิกซ้ายมันมาตรงนี้หนึ่งตัว
วิวมึงเปลี่ยนปุ่มเดินมึงเป็นลูกศร
What do you mean by that?
อะไรกูจะกด skill ยังไงเนี่ย
เรื่องของมึง
มึงเล่นทั้งหมดเลยอ่ะส้มจุกมึงเยอะไปแล้ว
โอเคได้ตัวแค่ตัวเดินหน้าก็ได้ตัวเดินหน้าเปลี่ยนเดินหน้าเป็นลูกศรไง
อายาแล้วเดินข้างๆยังไงอ่ะ
เรื่องของมึงดิ
กูไม่เดินหน้ากูบอกเลยกูเดินข้างอย่างเดียวอ่ะแล้วกูต้องเดินเป็นปูนาขาเกทั้งเกมเลย โอ้ยเย็นแม่แล้วกูลืมไปว่าคลิกขวาได้กับคลิกซ้ายกาฟิว กาฟิวมันอยู่นี่
ดิฟิวเลยดิฟิวเลย
เปลี่ยนเป็นปุ่มเดินไปคลิกซ้าย
แล้วคลิกซ้ายกูเป็นปุ่มเดินน่ะมึงบ้า
คนเขานึกว่าตัวละครเราไปเล่นเล็กเดมมาไม่ได้เดินไม่ปกติสักตัว โอ้โหกูลืมอีกแล้ว
วิวเปลี่ยนตัวดีมึงอะไปลูกศรซ้ายเว้ย
What?
เหมือนกูได้ยินเสียงบาสลูมะ
บาสลูมาส้มจุก โอ้โหแล้วกูกดคลิกซ้าย
เดี๋ยวกาฟิวตายคนแรกเหรอเปลี่ยนตัวยิงมึงอะเป็นตัวโยนเปลี่ยนตัวโยนเป็นตัวยิง
แล้วกูต้องกดตัวจียิงใช่ไหมนี่
กูก็กดตัว W ในการยิงอยู่นี่
ส้มจุกหน้ามึงมันอยู่นี่อ่ะสองตัว ส้มจุกตายกันแรก
กูไอ้ควายเอ้ยแรกนางวิวเทคนิคกดสองปุ่มพร้อมกันเวลามึงยิงอะหลัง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 แฟงแฟง เมื่อกี้กูตายคนแรกใช่ไหมว่ามา
คือตอนนี้ปุ่มยิงมันมึงเป็น W ใช่ไหมมึงเอาปุ่มโยนใส่ W ด้วย
ทุกครั้งที่กูโยนกูจะยิงว่างั้น
ไม่ทุกครั้งที่มึงยิงมึงจะโยนไหม
โยนอยู่ไหนวะ
อยู่ยิง เจ็ดเก้ไม่มีใครตายอ่ะไม่จริงอ่ะ
พวกมึงเล่นเลยกู save กู save
กูยิงแล้วกูของตกไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูฆ่าได้ตัวหนึ่งก็ปาฏิหาริย์แล้วกูบอกซ้ายซ้ายซ้ายตรงในท่อตรงในท่อล่าสุดล่าในท่อ
ในท่อในท่อ ขี้ขวานะมึงขี้ขวาขี้ขวา
ทำอะไร
ต้มจุกต้มจุกมึงเปลี่ยนปุ่มดีเป็นแถบ
ดีเป็นแผนที่
ชิบหายตายไหมเนี่ย จะยืนอยู่นิ่งๆนะเอ้ากูตายเยอะ
เฮ้ยมึงตายก่อนกู เอางี้ดีกว่าเว้ยเอาแบบ basic เลยก็ได้ปุ่มเดินมึงอะเป็นปุ่มโยนเว้ย
ถอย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 
วิวกูตายคนแรก
ปุ่มถอยหลังอ่ะเป็นกระโดดแล้วกระโดดเป็นถอยหลัง
วิวถ้ามึงตายอีกกูจะบอกว่าให้มึงเอาปุ่มถอยหลังออกเว้ยมึงจะได้ never back down
Never back down never what
ชิบหายกูตายอะตาย
ไอ้เหี้ยโคตรกาวเลยพวกกูเล่น
ว
โอ้โหอย่างแรงอ่ะ
เย็ดเก้ เย็ดเก้อ๋อจะบอก
เย็ดเก้
เย็ดเก้
สมแล้วที่โซว่าไม่อยู่โซเวียตที่เหี้ย
เย้
ตัวว่าโซเวียต reset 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 reset
กลับมาเป็นมนุษย์สักที
รู้สึกไปเกิดใหม่อ่ะ
กูจะไม่ตายคนแรกแน่นอนอะและกูก็จะไม่ตายย้ายหวาย้ายหวาเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
พวกเราสามตัวรักตัวกลัวตายไป
ข้างหลังกล้องแม่งอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่
สับ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเอ้าไอ้เหี้ยกาฟิลตายก่อนกู เอาอะไรง่ายๆแล้วกันนะกูจะไม่โหดร้ายกับมึงมากเลยกาฟิล กาฟิลเอาปุ่มถอยหลังออก never back down never what
ชีวิตกูไม่เคยมีคำว่าถอย วิวไปเราเข้า A แบบ
มันมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งเฮ้ยมันไปหมดแล้วมันไปหมดแล้ว
ไปแล้ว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 
โอ้โหกูเกือบตายเหี้ย
ยิงให้กูยิงให้กู
สองอัน
โอ้ยพ่อมึงพ่อมึง
เรียบร้อยตรงนี้ตรงนี้
ไอ้กาฟิลตายก่อนเพื่อนกาฟิลมึงเอาปุ่มซ้ายออก มึงกดเอาซ้ายออกเฮียกาฟิลแม่งต้องเดินหน้าแล้วหันเมาส์ทั้งวันเลยแม่ง เรื่องไอ้กาฟิลคิวมากกูนี่
ใครไว้ไปก่อนเลย
โอ้ยกูรู้
ไอ้กูเล่นได้แล้วกูเล่นได้แล้ว
กูเล่นได้แล้ว เดี๋ยว
ส้มจู
เอาเดินหน้าเป็นถอยหลังเอาถอยหลังเป็นเดินหน้าเดี๋ยวต่อไปมึงสลับซ้ายกับขวา
มึงจะเกียนแตกไปไหน
กาฟิวไปเลยกาฟิวไปเลยกาฟิวไปเลย กูไม่ไป
มาลูมาลู
เรียบร้อย
โอ้เล่นได้แล้วเล่นได้แล้ว ไอ้ยมีคนแฟง
มันอยู่บนมันอยู่บนมันอยู่บน ตัวนี้ตัวนี้
อยู่ไหนไม่รู้แต่กูไปแล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยเพื่อนกู
ระวังข้างหน้าวิวระวังข้างหน้าระวังข้างหน้าระวังข้างหน้า ข้างหลังวิวข้างหลังข้างหลังข้างหลังแทงหลังวิวแทงหลัง
ตามกูมา
มากับฟิว
กด ESC เป็นยิงแล้วกดคลิกซ้ายเป็น ESC
มึงบ้าไปดิ
กูสำลักเลย
มันตั้งค่า ESC ได้ด้วยเหรอ
ผมไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
กดยิงเป็นแมปกดยิงเป็นแมป
โอเค
นี่กูสำลักเลย
แล้วกดแมปเป็นยิงนะ
ได้ได้ได้แม่กูโทรมา
ต้มจูกเล่นดีเอ้ยอย่าโกง
แม่กูโทรมาฮัลโหลครับ กูจะกดแบบทำไมกูกดแบบกูกดยิง ไอ้เหี้ย
รถจะ
กูกดแมปกูกดแมปขึ้นมาดูกูกดแมปขึ้นมาดูศัตรู ไอ้กูกดแมปแล้วนะกูกดแมปแล้วมันไม่ยิง
Last player standing.
อ๋อ
กูเผลอกดชิปแต่ที่ไปกดแมปไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันเกือบตายเลยเว้ยถ้าเกิดว่ากูแค่ใจเย็นนะกูเมื่อกี้กูตายคนที่เท่าไหร่นะ
ตายคนแรกอะสัตว์ตอนนี้ปุ่มเดิมมึงอยู่ไหนนะ
<laughs> ผมเดินอยู่ตัว S
ถอยหลังเป็นปุ่มย่อแล้วย่อเป็นถอยหลังฮะใช่ไหมไม่ของมึง S เท่ากับเดินหน้าดิ
ปุ่ม S S
งั้น W โอเคกูเข้าใจคำว่าถอยหลังแล้วโอเคนี่ย่อโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่แต่ประเด็นก็คือกูกดยิงไม่ไหวนี่แหละไอ้เหี้ย
มึงต้องแหกนิ้วอะ
เฮ้ยมึงเจอถอยหลังถอยหลัง ถอยหลัง
เออ
ถอยหลัง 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 ถอยหลัง
ไหนๆก็เกมสุดท้ายแล้วใช่ไหมปุ่มยิงมึงอะไรนะส้ม
ผม Caps Lock
Caps Lock เป็นยิงใช่ไหมเอาวะนี่เอาเปลี่ยนจากปุ่ม Caps Lock อะปุ่มยิงอะเป็นกด enter
ผมยิงไม่ได้ enter มึงบ้าเหรอ
โอ้โห
มันอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูพิมพ์ข้อความกูพิมพ์ข้อความ
เข้าไปแพนเข้าไปแพน
เมื่อกี้กูกด enter ขึ้นมาพิมพ์เลยอ่ะ
30 seconds left.
You will not kill my ally.
Last player
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูพิมพ์
อุ้ยเหี้ยโพง
ไอ้เหี้ย ไหนขอสรุปจบเกมหน่อยสรุปจบเกมหน่อยใครโดนอะไรไปแล้วบางตานี้
กูโดนคลิกซ้ายเป็นคลิกขวา และกูโดนปุ่ม W เป็นลูกศรลง และปุ่ม D เป็นลูกศรซ้าย
ของกูเวลาจะเดินไปข้างหน้ากูต้องกดตัว S เวลากูจะเดินถอยหลังกูต้องกด Control เวลากูจะกดยิงกูต้องกด Enter แล้วเวลากูดูแผนที่
ความผิดมึงไอ้เหี้ยกูต้องถูพื้นเลยไอ้เหี้ยกูแดกนมอยู่ไหมไอ้เหี้ยมึงพูดกูสำลักเลย
พูดอะไรพูดอะไร
ไอ้
ปุ่มยิงเป็น ESD ESC